รู้ทันมิจฉาชีพ EP ที่ 7 ใน EP นี้นะครับบันทึกเทปวันที่ 17 ธันวาคม 2566 นะครับ อันเนี้ยเป็นการได้รับข้อความมาจากเบอร์ 0816714711 นะครับของวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เวลา 18:19 น.นะครับ ซึ่งถ้าดูจากวันที่นะก็คือเมื่อวานนะครับได้รับข้อความมาตอน 18:19 น.ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในส่วนของ พนันออนไลน์นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพนันออนไลน์เพราะเขาเขียนส่งข้อความมาบอกว่า ปรับแตกง่ายขึ้นแจกโบนัสฟรีสมาชิกเก่าและใหม่ ไม่อั้นถอนนะครับแล้วก็มีลิงก์ให้กดลิงก์อันนี้ห้ามกดแบบนี้นะครับ ห้ามกดแบบนี้เด็ดขาดเลยนะครับลิงก์แบบนี้ห้ามกดครับเดี๋ยวไม่งั้นอาจจะโดน ถ้ามันเป็นกลุ่มของมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลในมือถือได้นะครับหรือจะเป็นการแฮ็กเข้าไปในบัญชีธนาคารได้ครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ท่านอย่ากดนะครับลบข้อความแบบนี้ทิ้งไปเลยครับ นะครับลบข้อความแบบนี้ทิ้งไปเลยครับซึ่งแบบนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในส่วนของพนันออนไลน์นะครับเพราะว่ามีการถอนด้วยครับแล้วก็มีการแจกโบนัสฟรีด้วยสำหรับสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับดูลักษณะแบบนี้ นะครับปรับแตกง่ายขึ้นน่าจะเป็นการเรื่องของปั่นสล็อตอะไรนี้ผมคิดว่า นะครับคือมันเป็นพนันออนไลน์อยู่แล้วแหละครับ ไป เล่นเกมแล้วถ้าได้โบนัสแตกอะไรเนี่ยเราก็จะได้เงินนู่นนี่นั่นครับผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นพนันออนไลน์มากกว่าในลักษณะแบบนี้นะครับ ขอไปครับผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของพนันออนไลน์ครับมันจะไอไงครับ <laughs> น่าจะเป็นพนันออนไลน์นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับสันนิษฐานนะครับ แบบนี้ครับถ้าคุณผู้ชมเจอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ฝากไปถึง ทางกสทช.ครับดูหน่อยครับเบอร์นี้ 0816714711 ครับ ว่าเบอร์เนี้ยลงทะเบียนด้วยชื่อของใครครับ นะครับแล้วค่ายนี้เป็นค่ายสีน้ำเงินนะครับผมเช็คเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับเป็นค่ายสีน้ำเงินครับ และลงทะเบียนด้วยใครชื่อของใครนะครับ คนไทยหรือต่างชาตินะครับแล้วมันอยู่ตรงพื้นที่ไหนฝากตำรวจไซเบอร์ครับ 0816714711 ครับฝากตำรวจไซเบอร์ช่วยตรวจสอบเช็คพิกัดให้หน่อยครับ ว่าฐานที่ทับของเขามันอยู่ตรงไหนนะครับ ขอไปครับ <coughs> ขอไปครับ ฐานที่ทับของมันใช้เขาไม่ได้ครับลักษณะแบบนี้ นะครับฐานที่พักของมันครับ <coughs> ขอไปครับ ฐานที่พักของมันมันอยู่ตรงไหนครับฝากตำรวจไซเบอร์เช็คพิกัดด้วยครับทลายแหล่งมันเลยครับแบบนี้ครับ นะครับเดี๋ยวมันไปหลอกคนอื่นเกิด ประชาชนที่เขาไม่รู้ข้อมูลไปกดลิงก์ปุ๊บ แล้วกลายเป็นการแฮ็กข้อมูลใน Facebook มิจฉาชีพล้วงข้อมูล ในไม่ใช่ Facebook ครับล้วงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของ การ <coughs> ขอไปครับหรือจะเป็นในส่วนของการเข้าไปแฮ็ก บัญชีธนาคารนะครับ ซึ่ง ถ้าคนที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยอาจจะโดนสูญเงินได้นะครับแต่ลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของพนันออนไลน์มากกว่านะครับกดลิงก์เข้าไปแล้วให้สมัคร user อะไรเนี่ยนะครับสมัครการเป็นสมาชิกนะครับ <coughs> ขอไปครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับระมัดระวังด้วยก็แล้วกันในเรื่องของมิจฉาชีพมันมีหลายรูปแบบครับส่งลิงก์มาให้สมัครเล่นเกมนะครับหรือส่งลิงก์มาให้ ส่งข้อความมาให้เรากดรหัสของการ สมัครดวงแล้วลุ้น เงินนู่นนี่นั่นครับเยอะแยะมากมายครับในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ฝากกสทช.ครับเช็คหน่อยครับเบอร์นี้ 081-671-4711 นะครับเป็นเบอร์ของที่ลงทะเบียนด้วยชื่อของใครนะครับ แล้วก็ตำรวจไซเบอร์ครับเช็คพิกัดหน่อยครับว่ามันแหล่งกบดานมันอยู่ที่ไหนนะครับก็ในเรื่องของรู้ทันมิจฉาชีพที่นำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ